ตัวแรกนะฮะก็คือโคเคียวนี่โคเคียวนี่ใหม่เอี่ยมใหม่เอี่ยมเลยมันทันสมัย เพราะว่าตอนนี้เรากลัวอะไรโรคปอดไง ซี โอ พี ดี การโรคปอดอุดตันเป็นหวัดเป็นหืดหอบเป็นภูมิแพ้ไอ้ตัวนี้ดีเพราะว่ามันบำรุงไงบำรุงเพราะอะไร มันมีสารสำคัญ ในตำรับโคเคียว ผมจะเอาตัวเด่นๆมาเลยนะฮะตอนแรกให้ดูองค์ประกอบก่อนตัวแรกเลยนะฮะ ตัวแรกก็เป็น elderberry นะฮะ elderberry powder powder อันตัวที่สองก็ มี zinc นะฮะ zinc นี่ก็เป็นสังกะสีนะไอออนนะอันนี้เป็นตัวที่เพิ่มภูมิคุ้มกัน แล้วก็มีวิตามินซีอ๋อที่สำคัญก็คือมีพลูคาวอีก มี แอสตาแซนทีนนะฮะมียีสต์มีขิงนะฮะ นะก็บอกได้เลยว่าองค์ประกอบหรือ component องค์ประกอบสำคัญในโคเคียวเนี่ย คือจะโปรโมทคือเสริมการทำงานของปอดนะฮะ ก็ดูองค์ประกอบตัวแรกนะฮะ zinc amino acid chelate นี่นะ เอ๊ะเดี๋ยวขอโทษนะฮะข้ามไปต่อนี่คือตัวหลักสำคัญเลย elderberry powder เนี่ยอันนี้เป็นพืชสมุนไพรที่เขาใช้ผลของมันเนี่ยเอามากินทางยุโรปทาง ต่างประเทศเนี่ยนะเขาใช้กันมานมนานแล้วเป็นเป็นพันปีเลยตัวเนี้ย เป็นตัวสำคัญในการที่จะ อะไร เป็น antioxidant ที่มีพลังสูงเพราะมีแอนโทไซยานินถ้าดูองค์ประกอบนะมี phenolic acid flavonoid วิตามินซีที่สำคัญคือแอนโทไซยานินแอนโทไซยานินนี่เป็น powerful antioxidant คือเป็นตัวที่ต้านอนุมูล มี power ในการต้านอนุมูลอิสระสูงคือพูดง่ายๆทำลายไอ้ไอ้สารตัวร้ายที่เกิดในร่างกายคืออนุมูลอิสระนะฮะแล้วก็ ต้านไวรัสแล้วที่สำคัญคือเขาใช้รักษาไข้หวัดเล็กไข้หวัดน้อยมาแต่โบราณกาลนะเพราะว่าอะไรมัน boost immunity นะพวกองค์ประกอบสารสำคัญเนี่ยใน elderberry เนี่ยมันจะเพิ่มภูมิต้านทานโรคเพราะนั้นเราก็ไม่ป่วยโดยเฉพาะปอดเนี่ยทุกวันเนี่ยเราจะรับแบคทีเรียไวรัสอะไรเข้าจมูกเนี่ยแล้วไอ้ถ้าเรามีภูมิคุ้มกันสูงนะมันก็สามารถที่จะ ต้านไม่ให้มันเป็นไงเพราะนั้นโบราณเขาใช้รักษาไข้หวัดนะโดยเฉพาะไข้หวัดก็คือพวกไข้หวัดใหญ่อย่างไอ้โควิด สิบเก้า พวกซาร์พวกเมอร์นี่เป็นเป็นไวรัสทางนั้นนะฮะเพราะนั้นเรากินตัวนี้ไว้มันปอดเราจะได้ไม่เป็นไรไงคือป้องกันไว้ก่อนป้องกันหัวใจหลอดเลือด ลดการอักเสบของทางเดินลมหายใจพูดง่ายไอ้เจ้า elderberry นี่เป็นตัวหลักของโคเคียวในการบำรุงปอดอ่ะตัวต่อไปนะฮะก็คือ zinc amino acid chelate คือเอาสังกะสีเป็นไอออนเขา เขา chelation กับ amino acid ก็เอาง่ายๆคือตัว zinc นี่แหละ zinc นี่เขาใช้ในตัวที่กระตุ้นภูมิคุ้มกัน zinc เนี่ยภูมิคุ้มกันเพื่ออะไรต้านมะเร็งด้วยไอ้ตัวเนี้ยข้อมูลอันนี้นะฮะเป็นข้อมูลที่มีการรับรองมีการวิจัยทางวิทยาศาสตร์ชัดเจนนะว่า zinc เนี่ย มันจะกระตุ้นไอ้พวก natural killer คือเซลล์เพชฌฆาตเพชฌฆาตคนอื่นนะในร่างกายเนี่ยถ้าสิ่งแปลกปลอมเข้าไปมันจะถูกฆ่าโดยไอ้เจ้า natural killer หรือ เอ็น เค เซลล์เพชฌฆาต ไอ้ไอ้ zinc นี่มันจะกระตุ้นให้ natural killer มันมันมันเพิ่มขึ้นไงกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดขาวพวก macrophage ซึ่งพูดแล้วใน immunity นะฮะภูมิคุ้มกันพวกเม็ดเลือดขาวเป็นตัวที่จะกินไอ้พวก สารไอ้แปลกปลอมที่เข้าร่างกาย zinc ก็ต้านอนุมูลอิสระและที่สำคัญคือโรคทั้งหลายแหล่ที่เสื่อมและไม่ติดต่อกันเรื้อรังตามธรรมชาติคือโรค เอ็น ซี ดี ไอ้ตัวนี้ก็จะทำให้มัน slow down อย่างความทำให้มันลดน้อยลงความดันโลหิตเบาหวาน แล้วมันก็ไปกระตุ้นเซลล์สร้างกระดูกด้วยนะอันนี้ เป็นเรื่องสำคัญนะฮะกระดูกเราเนี่ยมีการสร้างสลายตลอดเวลานะเพราะนั้น กระดูกนี่ เซลล์ที่สร้างกระดูกเรียก osteoblast กิน zinc ไปกระตุ้น osteoblast ทำให้เอาแคลเซียมจากอาหารไปสร้างกระดูกนะแล้วก็ แผลหายหลังมันไม่ค่อยหายขึ้นลงกินแคลเซียมเสริมมันทำให้แผลเรื้อรังหายเร็วอันนี้เป็นผลจากการใช้และการ ทำงานของ zinc นะฮะและป้องกันไข้หวัดปอดบวมโรคปอดฮะ zinc นี่ป้องกันโรคปอดนี่มันเหมาะเลยในโคคิวนะฮะ ส่วนตัวต่อไปนะพลูคาวพลูคาวนี่ก็เป็นของอยู่ทางเหนือเยอะนะฮะอันนี้โบราณคนไทยนี่ใช้มานานแล้วมันมีพวก flavonoid alkaloid caprylic acid และที่สำคัญมีโพแทสเซียมโพแทสเซียมนี่ทำให้ขับปัสสาวะนะฮะพอกินแล้วมันก็จะฉี่เอาล้างพิษนะฮะแล้วก็ตัวนี้มันต้านไวรัสโดยเฉพาะยับยั้งมะเร็งเม็ดเลือดขาวเลย ส่วนมากไอ้ลิวคีเมียมะเร็งเม็ดขาวนี่มันถูกไอ้ไอ้พลูคาวมันช่วยยับยั้งมะเร็งได้ป้อง ยับยั้งการเจริญเติบโตของมะเร็งนะฮะแล้วก็ที่สำคัญคือว่าต้านการอักเสบป้องกันไข้หวัดใหญ่เห็นไหมไวรัสก็เป็นพวกไข้หวัดทั้งหลายแหละเอาละครับใน โคเคียวก็ยังมีอีกตัวนะปักคีซึ่งนี้เราก็รู้มันเป็นโสมที่กินแล้วอายุยืนเพราะอะไรมันช่วยทางเดินลมหายใจโดยเฉพาะ มันมี ปักคี มันทำให้เลือดไหลไปที่หัวใจดีนะอันนี้ก็มีพวกอัลคาลอยด์โพลีแซคคาไรด์ฟลาโวนอยด์นะฮะ astragaloside นะเป็น cardiac glycoside พวกนี้จะทำให้เลือดไหลไปที่หัวใจนะแล้วเพราะนั้นหัวใจมันก็เต้นดีปอดก็ทำงานหัวใจเต้นเพื่ออะไรเอาเลือด เอาเลือดออกไปหมุนเวียนเลี้ยงร่างกายแล้วรับออกซิเจนเข้ามาปอดมันก็ดีนะเพราะนั้นนี้ก็ดีมากนะฮะในตำรับนี้แล้วก็ที่สำคัญคือไอ้ปักคีนี่ดีมากในปัจจุบันเพราะว่ามีรายงานนะรู้สึกจากฮอลแลนด์หรือไงเนี่ยมันยับยั้งมะเร็งนะฮะมะเร็งลำไส้มะเร็งกระเพาะในปัจจุบันก็ใช้ใน complementary คือร่วมในการรักษามะเร็งอย่างคนที่รักษามะเร็งโดยใช้ chemotherapy หรืออะไรพวกนี้ก็อันนี้จะช่วยด้วยเอาละครับสำหรับ โคเคียวนี่ก็ท่านคงเข้าใจนะฮะในสภาพภาวะปัจจุบันเนี่ยการบำรุงปอดนี่ก็เป็นเรื่องสำคัญนะฮะก็บำรุงปอดกินสักเช้าเม็ดเย็นเม็ดก็ได้นะฮะต่อไปก็อีกตัวที่ดีก็คือเบตาลอยเบตาลอย